สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็สวัสดี FC ช่องอุ๊ชิตับ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่ไร่อยู่สวนคือเก่ากักตัว14วันพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ทำงานออฟฟิศนี่หาฝรั่งชักลูกกินก็บ่มีมาอยู่บ้านนอกเรานี่ฝรั่งหลายหลายนี่ครับพี่น้องนี่ <laughs> นี่ครับแนวกินนี่หลายหลายนี่ครับมาพี่น้องกินฝรั่งนี่ครับวิธีการกินของผมนี่มันผมเวลาว่า เอามีดเอาอะไรมาเฉาะมันไม่อร่อยมันบ่แซ่บครับมันบ่คือกัดจังซี่ครับพี่น้อง มันได้อรรถรสจริงๆนะ กินแบบเนี้ย เขากัดกินแบบนี้สมัยเด็กๆต้น หัวกัดลง ไหนเป็นเด็กเนี่ย มันมีต้นอยู่ข้างหลังเนี่ย แต่เป็น พันธุ์ธรรมชาติพันธุ์พื้นเมืองลูกไม่ใหญ่อย่างเงี้ย ไม่ผมมานอนกับคุณตาพี่น้อง ไอ้ก่อน บ้านคุณตาจะอยู่ใน หลังด้านหลังเนี่ย ด้านหลัง พอตอนเย็นก็มานอนกับคุณตาคุณยาย แต่บ้านผมเล่นละปุด เป็นละปุดพื้นเมือง ลูกมันจะไม่ใหญ่ครับประมาณนี้ครับ ส้มๆหวานๆ กินกับพริกเกลือนี่อร่อยมาก น้อง อันนี้น่าจะเป็นกิมจู เป็นสายพันธุ์ทุกวันนี้ที่เขานิยม ปลูกขายกัน เนื้อเยอะมากพี่น้อง กิมจู ทำงานออฟฟิศ ไม่ทำงาน น้ำสักขวดก็ไม่มีมาต้อนรับแขก <laughs> ต้องหา ซื้อเอง ออกไปซื้อก็ลำบาก นายจะต้องเฝ้า ผู้รับเหมา ก็ไม่กล้าละสายตาและโดนติโดนว่า บางวันก็อดเอา น้ำท่าไม่ได้กิน กินทีเดียวเย็น ให้มาอยู่บ้านเราเนี่ยกินเวลาไหนก็ได้ เป็นอิสระ แต่เงินเดือนไม่มี <laughs> ผมว่าสำหรับผมนะเงินเดือนไม่ใช่ปัจจัยหลัก เงินเดือนแต่ละคนอ่ะ บางคนยึดติดเงินเดือนทำงานบริษัท จนอายุ55บริษัทให้ออก จนอายุ60บริษัทให้ออก ออกเพราะเกษียณ ผลสุดท้ายต้องมานั่งเคว้งคว้างโอ้ยฉันทำอะไรวะอายุ55อายุ60แล้ว นี่มันเป็นวัยพักผ่อนแล้วเป็นวัยชราแล้วจะมาจับจอบจับเสียมจะมาลุย แล้วจะเอาเงิน กองทุนสะสมที่ได้ตอนนั้นจะมาลงทุน มันก็ไม่ได้มากมายอะไร จะไปลงทุน ทำนู่นทำนี่ตุ้ม เจ๊งขึ้นมาก็หมด ผมคิดอย่างนี้นะ สาวออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศพนักงานออฟฟิศ แต่ผมเคารพการคิดของแต่ละคนบางคนก็คิดไปแบบแต่ผมคิดอย่างนี้ อันนี้ผมก็กลับมาเพื่อที่จะ เริ่มใหม่ ตั้งตัวเอง จากศูนย์นับก้าวใหม่ครึ่งก้าวหนึ่งก้าวสองก้าวทำไปเรื่อยๆถ้ามันล้มเราก็ลุก ขึ้นยืนแล้วก็สู้ไป หาจุดยืนตัวเองให้เจอ ผมเชื่อว่าทุกคนมันมีจุดยืนของแต่ละคน และจุดยืนของแต่ละคนนั้นก็ไม่เหมือนกัน หาของตัวเองให้เจอ100 คนก็หาตัวเองของตัวเองให้เจอ100 คนจุดยืนจะไม่เหมือนกัน เอาจุดยืนตรงนั้นแหละมาสร้างอาชีพ สร้างรายได้ หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว เราจะอยู่ได้ จนเราตาย ไม่ใช่เราอยู่ได้แค่วัยเกษียณ เราอยู่จน70-80ตายไปแล้ว อ้างกิจการสามารถ ถ่ายทอดโอนให้ลูกให้หลานได้ ลูกหลานก็ทำต่อได้ แต่ถ้าเราทำงานบริษัทล่ะเราเกษียณมา ทำยังไง บริษัทก็บริษัทของคนอื่น เราเป็นแค่พนักงานกระจอกกระจอยจะฝากลูกฝากหลานเหรอ <laughs> ยากพี่น้อง หากลูกฝากหลานไปบางทีลูกหลานก็อยู่ไม่ได้เจองานกดดันเจองาน แบ่งพรรคแบ่งพวกกัน อยู่ไม่ได้ปีสองปีออก นี่แหละวัฏจักรการทำงาน ใคร คิดเหมือนผมก็ ลองหาลู่หาทางตัวเองดูตอนที่เรายังมีเรี่ยวมีแรง เราได้มาสร้าง แรกๆอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ทำมันไปเรื่อยๆพี่น้อง ทำมันไป ทำกับมันอยู่กับมันสู้มัน พอวันหนึ่งเราสำเร็จ เราจะยืนได้ ด้วยลำแข้งของเราเอง และมันจะมั่นคงมาก กับอะไรที่เรามีอาชีพของตัวเองเนี่ยเราไม่ต้อง กลัวว่าจะโดนบีบออกจากงาน จะโดนเด้งฟ้าผ่า จะโดนความกดดัน ของหัวหน้างานของผู้บังคับบัญชา ของเจ้าของกิจการ เพราะเราเป็นอิสระ นั่นแหละผมถึงสอนทุกๆคนว่า หาจุดยืนตัวเองให้เจอพี่น้องจุดยืนใครที่ทำงานออฟฟิศตอนนี้ทุกๆคนที่เคยคิดว่าให้ลูกให้หลานเรียนแล้วก็ ไปหางานที่กรุงเทพ สมัยก่อนนะพ่อแม่จะคิดอย่างนั้นนะ เรียน อนายเอ้ยเรียนจบปริญญาตรีเด้อเรียนจบปวสเด้อไปหางานที่กรุงเทพเอาเงินมาส่งพ่อแม่ สมัยก่อนคนจะคิดอย่างนี้ แต่ยุคทุกวันนี้มันไม่ใช่มันกลับกันเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือ คนกรุงเทพอยากกลับบ้านเกิด เพราะอะไรหนึ่ง ค่าครองชีพในกรุงเทพนี่สูงมาก ขี้ก็ต้องจ่ายเยี่ยวก็ต้องจ่ายอะไรนี่เป็น ปัจจัยเป็นเงินหมดถูกไหมพี่น้อง นั่งวินมอไซค์อ่ะ จากหน้าปากซอยไปอีกปากซอย100 เมตร ก็ต้องจ่าย เพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยในกรุงเทพ มันเป็นสังคมเมือง เป็นสังคมหรูเป็นสังคมแห่งเงินตรา อะไรก็เป็นค่าใช้จ่ายหมด บ้านนอกเราจากนี้ไป100 เมตรเราเดินไปปั่นจักรยานไปหมดสักบาทไหมไม่หมดนะ เนี่ย ถ้าคิดต่างกันเนี่ย แต่อยู่กรุงเทพนี่เฮ้ยมันเดินไปไม่ได้ เดินไปเดี๋ยวก็ กีดขวางนู่นนั่นรถกลัวรถกลัวราโอ้หลายอย่างแค่ข้ามสะพานลอยไปก็โอ้ไม่ข้ามนั่งแท็กซี่ดีกว่าอะไรเงี้ยเป็นค่าใช้จ่ายหมด ไอ้หลังยุคนี้นะยุคโควิดคนอยู่กรุงเทพ เงินเดือนไม่ถึง 30,000 นี่อยู่ยาก อยู่บ้านนอกเราเงินเดือน 30,000 นี่เป็นพระเอกเป็นพระเจ้าเลย แต่อยู่กรุงเทพในเงินเดือน 30,000 นี่ ไม่ต่างอะไรกับกรรมกร ค่าห้อง 5,000 หักประกันสังคมหักกองทุน หมดไปแล้ว 15,000 เหลือ 15,000 ค่าใช้จ่าย นู่นนั่นนี่บางคนติดบัตรเครดิต สุดท้ายติดลบพี่น้อง ไม่พอใช้ต้องมางัดเงินเก็บเงินตัวเองที่มีบางคนก็ ไปจำนำทองมาใช้ ให้มันอยู่รอดเดือนต่อเดือน ไม่มีอะไรเลย10 ปีก็อยู่อย่างเงี้ย7 ปี 8 ปีก็อยู่อย่างเงี้ย เงินเก็บไม่มี ทุกคนคิดที่ว่าไปทำงานกรุงเทพเพื่อที่จะสร้าง เก็บเงินเอามาสร้างตัวที่บ้านนอก แต่มันไม่ได้ตามที่เราคิดนะ มันไม่ใช่ว่าเราไปทำงานแล้วหุยเรามีเงินเก็บเป็นกล่องกำเดือนละ 20,000 เดือนละหมื่นเดือนละหมื่นผมจะเก็บเดือนละหมื่น ให้มีทางพี่น้อง ใครมีลูกพี่หลานคิดใหม่ สร้างอาชีพเองอยู่บ้านนอกดีที่สุด เห็นไหมคนที่ทำงานกรุงเทพตอนนี้ คนที่เคย ไปอยู่กรุงเทพแล้วไปสัมผัสกับชีวิตเขารู้ไง ว่าเขาได้เจอกับตัวของเขาเองเขารู้ เขากลับมาบ้านนอกบางคนก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงนู่นนั่นนี่ปลูกนี่ขาย คือสร้าง อาชีพของตัวเอง บางคนกลับมาร่ำรวยอยู่บ้านนอกอยู่กรุงเทพเงินเดือน 4-5 หมื่นไม่มีเงินเก็บสักบาทมาอยู่บ้านนอก เลี้ยงกบขายบาทเดือนละเป็นแสนเลี้ยง อะไรนะ แมงดาขายเดือนละเป็นแสนนี่เลี้ยงหนูนาขายคือไอ้พวกนี้มันเป็นปัจจัยที่เราสามารถ เอามาทำอาชีพสร้างเงินได้ขอให้เรา ศึกษากับมันแล้วก็ ทำกับมันทำให้เต็มที่ อย่างเลี้ยงหนูนานี่มีช่องทางขายอยู่แล้วจะมี 1,000 ตัว 2,000 ตัวยังไงก็ขายหมด บางทีเนี่ยไม่ต้อง ไปย่างขายด้วยซ้ำเขามักซื้อถึงที่เลยรับซื้อเป็นกิโลกิโลเลยนะ หรือถ้าใครเลี้ยงได้เยอะก็ packing ส่งเลย เป็นอาหารแช่เย็นเหมือนอาหารทะเลสดเนี่ย ทำได้หมดอ่ะปูนานี่คนกินทุกวันเนี่ยปูนาตำส้มตำนะแต่วัตถุดิบแทบไม่มีเพราะว่า บางคนนะแม่ค้าหาปูในแต่ละปีนี่ ให้สามีไปจับปูไปสองปูได้เลยตัวสองตัว ตำครกเดียวหมดแล้ว แต่วันวันหนึ่งเนี่ยคนมาสั่งส้มตำเนี่ย วันหนึ่งเป็น 30-40 ครกเงี้ย นี่คือวัตถุดิบที่สำคัญอะไรง่ายๆที่อยู่รอบตัวเราหอยเชอรี่หอยขม หอยโข่ง ถ้าเราเลี้ยงอ่ะมีรายได้หมด นี่ครับลองศึกษาดูเด้อพี่น้องใครมาดูคลิปผมอ่ะอย่างผมไปอยู่กรุงเทพนี่ รวมๆแล้วก็น่าจะเกือบ20 ปีอ่ะ 18-19 ปี เงินเดือน แต่ว่าบวกนั่นนี่เคยเงินเดือนเคยถึงครึ่งแสนด้วยซ้ำ พออยู่ไหมไม่พออยู่ครับ จ่ายนู่นค่าห้องค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่ค่าสังคมโอ้หมด ไม่มีเหลือ เนี่ยเงินสะสมที่เคยสะสมมา เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆมาพอมาเจอโควิดบริษัทบอกว่า ให้ช่วยบริษัทไปก่อนนะปีนี้ไม่จ่ายโอที เราก็ไหนๆก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ช่วยบริษัทก็ช่วยกันไปพี่น้อง อ่ะ เฮ้ยเดือนแรก เราไม่พอใช้เนี่ยไม่มีโอทีแล้วงัดเงิน เก็บของเรามาใช้อ่ะเดือนนี้งัดมา 2,000 ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเดือนต่อไปก็ 2,000 3,000 4,000 5,000 วนๆจน3 ปีเงินเก็บเรา จะหมดครับพี่น้อง อยู่ทำไมล่ะทีนี้กลับบ้านดีกว่า เหลือเงินอยู่ก้อนหนึ่งก้อนเล็กๆเราเอาเงินส่วนนี้มาลงทุนดีกว่า มาเสี่ยงตายอยู่บ้านนอกเรามี อย่างน้อยบ้านนอกเรามี ที่มีทาง ปลูกนั่นนี่ก็พอยังขายได้ ดีกว่าเราอยู่กรุงเทพติดลบ 3-4 พัน 3-4 พัน 4-5 พันทุกเดือนทุกเดือน ถ้าเงินเก็บเราหมดแล้วอยู่ยังไงอะ บริษัทเขาไม่ได้มาใส่ใจเรามากมายหรอกเฮ้ย เขาไม่ได้มาถามเราเฮ้ยคุณอยู่ได้ไหม คุณเงินคุณพอใช้ไม่มีทาง เขาไม่เคยมาถามหรอกฝ่ายบุคคลถามไหมไม่มีทาง ใครก็ไม่มีทางมาถามเรา เราจะมีปัญหาเรื่องการเงินอะไรก็ไม่มีใครมาถาม เนี่ย ก็ต้อง ฝากทุกๆคนนะที่บางคนมาดูคลิปผมก็เอาไปคิดดู ครับใครที่สามารถกลับมาได้กลับมาบ้านเราเถอะมาสร้างตัวตนของเรา หาอาชีพอยู่บ้านเราดีกว่าถาวรเลี้ยงเราจนวันตาย เลี้ยงเราจนวันตายเราไม่มีเกษียณ55เราไม่มีเกษียณ60เราอยู่ได้จนวันสุดท้ายของเราสิ้นลมหายใจและสามารถ เอามรดกตรงนี้ไว้ให้ลูกให้หลานสืบทอดทำต่อไป โอเคครับผมก็ถ้าใครดูคลิปแล้วก็ ประทับใจในอุ๊ชิตับ Channel ก็กดติดตามให้อุ๊ชิตับได้นะครับเดี๋ยวอุ๊ชิตับก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับจุงกะไม่เอาบองผมฝากกดตะพึดตะพือให้อุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะครับกดไปเลยครับตะพึดตะพือไปเลยครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ